ก ปวดหัวใจนักรักผิด หวัง รักติดปีกบินสิ้นรักไม่รอรัง
เนทเคยผิดหวังเลยเหรอ
ละไป
เคยมีแฟนกี่คนเนท
ทำไมเหรอ
อ๋อ เปล่าถามไม่เฉย
ก็ เคยมี
ถ้าเคยมีก็รู้ไงว่าเคยมี
<laughs> รู้
ถ้าถามว่าเคยมีกี่คน
จำไม่ได้แล้ว
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่8มั้ง
ชีวิตไปตามดวง
เยอะจัง จริงดิ
จริง
จริงจังนะ8 คนแล้ว
ก็ที่เรียกว่าคบอะ
โอ้โห เยอะเนี่ย
ไม่แต่คบไม่นานแต่ว่าที่แบบ
เร็วสุดเลิกกี่ครั้งกี่เดือนเลิก
2 อาทิตย์
อ๋องั้นเขาเรียกเป็นแฟนเหรอ
ก็คือคุยกันมาก่อนนั้นแล้วพอมาเป็นแฟนกันอะมันคบได้เท่านั้นอะ อย่างเงี้ย
อ๋อคุยโทรศัพท์นานไปเบื่อ คุยแบบคุยดึก
ไม่ใช่เว้ย ไม่ตอนนั้นอะม.ต้น มันยังไม่อะไรจริงจังเนี่ยเพิ่งแบบจริงจังก็คน เนี่ยแหละ
ๆอ๋อคนนี้หล่อจริง
ก็คนปีหนึ่งเนี่ยแหละปี
หล่อจริงเป๊ะจริง โอ้โหถ้าไม่หล่อจริงเน็ตไม่เข้า ขอเบอร์หรอก
มันก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่มุมมองคน บางคนเขาก็บอกว่าปกติอะไรอย่างนี้
ต้องหล่อแน่เลยอะแบบตัด skinhead มาสูงประมาณ108 175
ประมาณ
175ตัด skinhead ตัว ผอมๆ ใช่ไหมไม่อ้วนมากไหล่ใหญ่ๆหน่อย
อืม
ใช่ไหม ประมาณนะที่เดาไว้ มีกล้ามนิดๆแต่ไม่ใหญ่
อืม
ใช่ไหม ตาสองชั้น
อืม
จมูกโด่งๆ
อืม
ปากแบบเล็กๆอะ ไม่ใหญ่มากอะ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
ไม่
ปากเจอ
ปาก ไม่ปากเจอ ไอ้บ้า
<laughs>
ไม่เจอ
ปากสบายนะ
ไม่บ้าเขาเรียกว่าปากเล็ก
เท่านี้ได้ไหม นี่ใหญ่ไป
ใหญ่อันนี้ใหญ่ไป แต่ก็ ไหนยิ้มดิ ทำปากปกติ แล้วก็โซ่ นี่ก็โซ่ประมาณ นิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้โหเป๊ะแน่เลยอะ
ตุ้ย
ไอ้ยา <laughs> แต่คนนี้เป๊ะกว่า มาถึงคนนี้
โอ้โห ดู
จะโพสต์
ถ้าทางโพสจะแบบ จะนิ่งดอกแดงขนาดนี้ มีหน้าล่ะเขามีเสน่ห์อย่างนี้นี่เอง มีหน้าล่ะแฟนเขาก็ถึงเยอะไง ใช่ไหม
จะไปเยอะเท่าเน็ตบายได้ไงเรา
เอ้ย แหมเฮ้ย
<laughs> น่ารักนะ
แหม
แหม
ไอ
มีหมดจ้าจะเอาใคร จะเอาใครโซ่คู่ใคร
เอาไอ้โซ่แล้วกัน
โซ่คู่ใคร
ไอ้
มีคู่เน็ตก็มี คู่พี่ซันก็มี
อ่า
คู่ใครคู่ไบร์ทก็มีนะ
เยอะจริง
เดี๋ยวได้คู่กับพี่เค
นี่ เคบาย
เห็นไหมเห็นไหม
เออเคบาย
อิมแพกอะน่าจะมีป้ายแบบ ซันโซ่มั้งซันโซ่มั้ง คู่กัน ไบร์ทเน็ตโอ้โหน่ารักอะเอ้ยฉา
โซ่ก็มีเหมือนกัน ไอโซ่ไง ขาวแดงใช่ขาวแดงขาวแดงขาวแดง
อืม
จะมีหมดเนี่ยทุกคนอะ
ใช่
อยากเป็นคนที่สำคัญ อยากเป็นคนนั้น
สำคัญอยู่แล้ว
ไม่ใช่เธอ ยิ้มเหมือนกัน ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไม
ไปตามดวงไม่ห่วงชีวิต
รักเธออยู่อย่างนั้น
แล้วแต่พรหมลิขิต
โอ้ยเพลงเนาะ
ชีวิตไปตามดวง
อย่าไปเครียด
ฮะ
ไปเครียด
เฮ้ยมันนึกไม่ออกจริงๆจะเอาอะไรพูดอ่ะ
สวัสดีครับนี่โซ่พูดว่าถ้าผมมี10หน้าอย่างทศกัณฐ์10หน้านั้นผมจะมองแค่อาต้อย
เดี๋ยว
สวัสดีเลย พูดถึงตอนไม่ใช่พูดจีบมาต้อย
ทิ้งนะ ทิ้งได้แล้วไอ้วิกละครอ่ะ
เอาเหรอ
เออ สวมบทบาทใช่
ถ้าผมมี10หน้าอย่างทศกัณฐ์10หน้านั้นผมจะมอง แค่พวกคุณ ถ้าผมมีลิ้น10ลิ้น10ปากจะฝากพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอรักเธอรักนะครับ
ไทยไลฟ์
อาต้อย
เรนส์
เจ็บช้ำมาแล้วเพราะความรัก
ดาวอังคารไปเน็ต
ปวดหัวใจนะไปจริง
อย่าเป็นคนที่เธอ
ชีวิตไร้ต่างดวง
อย่าเป็นคนที่เธอแค
เจ็บช้ำมาแล้วเพราะความ
่ เพื่อดูแลหัวใจ
รัก ปวดหัวใจนักรักผิดหวัง รักติดปีกบินสิ้นรักไม่รอรังพละไป โอ้โห